เรามาต่อหูฟังกันเดี๋ยวครับ เรามีหูฟังแบบนี้ครับเป็นหูฟัง Apple นะฮะซึ่งหูฟัง Apple เนี่ยมันจะมี Small Talk มาด้วยนะฮะทีนี้เราลองเสียบดูว่ามันจะขึ้นยังไงนะฮะเสียบตรงนี้เลยนะครับปุ๊บ นี่เสียบให้แน่นนะครับ ปกติคนที่จะเจออาจจะเจอแบบเสียบไม่แน่นอ่ะเสียบปุ๊บมันจะขึ้นว่า headphone ฮะ อ่ะตัวนี้นะครับ พอเสียบปุ๊บมันขึ้นว่า headphone แล้วนะฮะนี่มันจะมี speaker out มี headset ตอนนี้เป็น headphone นะครับ กดโอเคปุ๊บนะฮะอ่ะตัวนี้ถามว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยเราทำอะไรนะครับ เราต้องมาปรับตรงนี้ฮะ นี่เลยครับ ข้างบนตรงนี้เนาะ นี่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราใส่ อ่าตัว Small Talk เข้าไปนะฮะ อันนี้ตรงนี้มันไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ อันนี้ output output source นะครับ เราเลือกเป็น headphone นะฮะ อ่า ตัวนี้จะเปิด เอ ไอ noise reduction อยู่เนาะ อ่า แต่ว่าตัวนี้ครับ input source เนี่ยปรากฏว่าพอใส่ตัว อ่า หูฟังที่เป็น Small Talk เนี่ย มันไม่ขึ้นนะฮะ อาจจะต้องเป็นหูฟังที่เป็นครอบหูหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ อ่ะ แต่เรามีตัวช่วยครับ ปกติเนี่ย เครื่องทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กเครื่องอื่นเนี่ย เราจะใช้ตัวนี้จะเป็น USB Sound Card ข้อดีคืออะไร USB Sound Card เนี่ยมันจะเป็น USB แบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีต่อมาตัวนี้จะใช้ปรับ volume ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ครับมันจะมีจุดเด่นตัวนี้ครับ ปกติเนี่ย USB Sound Card ทั่วไปเนี่ยมันจะมีสองรูใช่ไหมรูหนึ่งเสียบไมค์รูหนึ่งเสียบหูฟังอย่างเงี้ยครับ อ่าก็แยกกันเนาะ อ่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้มาไมค์ที่เป็นไมค์ติดปกเสื้อเราก็มาติดตรงนี้เนาะ ทีนี้ประเด็นคือว่า ตรงกลางเนี่ยมันจะมีตัวนี้ครับ ที่เป็น อ่า Small Talk นะฮะ เราก็จัดการเอา Small Talk มาเสียบนะฮะปุ๊บ เดี๋ยวนะปุ๊บอ่านี่ เราเอา Small Talk มาเสียบตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ เสียบ Small Talk ตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นเราก็ไปเสียบ นี่เลยครับ ปุ๊บ เสียบเสร็จปุ๊บนะฮะอ่า เรียบร้อยอ่ะ นี่เราเสียบแล้วนะฮะเรียบร้อยนะ เสียบแล้วปุ๊บสังเกตไหมฮะตอนนี้เนี่ย อ่า มันจะเป็นอะไรนี้แล้วครับ ไมโครโฟน จี เอส สาม เห็นไหมฮะ driver ตัว USB Sound Card เนี่ยมันจะมาเป็นตรงนี้ทันทีนะฮะเราก็เลือกไมค์กับ อ่าตัว speaker เนี่ยเป็นตัว จี เอส สาม นะฮะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้อันนี้ได้แล้วเนาะ อ่าใช้ Small Talk นะฮะนี่ ใช้ Small Talk แล้วก็ใช้หูฟังได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้อัปเกรดอุปกรณ์อะไรที่ทำให้เราประชุมข้างนอกได้นะครับสะดวกนะครับ ถ้าเกิดเราอยู่นอกสถานที่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว USB Sound Card แต่ว่าทีเนี้ยพอเราเสียบ หูฟังไปที่ตรงเนี้ยโดยตรงเนี่ยมันปรากฏว่าไมโครโฟนไม่ active หมายความว่าอะไรหมายความว่าเวลาเราประชุมเนี่ยมันจะใช้ไมค์ตัวนี้ฮะ ไมค์ที่อยู่ตรงเว็บแคมอะ ถึงเราจะปิดเว็บแคมก็เถอะหรือเปิดเว็บแคมเนี่ยมันจะใช้ไมค์นะฮะไมค์ของตัวโน้ตบุ๊กอยู่ที่ตรงเว็บแคมเนาะอ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าเรา ประชุมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ปุ๊บกดเปิดนะปุ๊บ อ่ะเรามาเสียบดูนะฮะ อ่ะ เปิดมาปุ๊บเป็น headphone นะฮะอ่ะ headphone เสร็จปุ๊บอ่ะ เลือกได้ไหมเลือกไม่ได้อ่ะเราลองมาเข้า Microsoft Teams กันครับก่อนอ่ะทีนี้เราจะตั้งค่านะครับ เรามาเลือกตรงนี้นะฮะ อ่ะตรงนี้นะครับ เวลาก่อนเราประชุมเนี่ยเรามาเลือกตรงนี้ อันนี้มันจะขึ้นว่าอ่า Acer Purify มันจะขึ้นว่าเราจะประชุมนะ เพราะว่าเราเปิด Microsoft Teams ไงอ่ะทีนี้มันจะให้เลือกเป็น Conference หรือ Personal หรือ Off นะครับแล้วเลือกเป็น Conference นะครับ เป็นไมค์ประชุมเนาะอ่ะทีนี้เรามาตั้งค่ากันนะฮะนี่ speaker มันเป็น headphone เห็นไหมฮะเพราะว่าเราเลือกเป็น headphone ละนะครับ เราไม่ได้เลือกเป็น speaker หรือลำโพงเนาะฉะนั้นเนี่ยเสียงมันจะเข้าที่ headphone แต่ประเด็นคือว่าอะไร ประเด็นคือว่า เจ้า Small Talk เนี่ยไมค์เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้เนาะ เพราะว่ามันจะใช้ไมค์ของตัวนี้เลยนะครับ ใช้ไมค์ของตัวโน้ตบุ๊กนะฮะฉะนั้นไมค์ตัวโน้ตบุ๊กจะมีข้อดีอะไร ตัวนี้ครับมันจะมาพร้อมกับ noise reduction นะครับที่เป็น เอ ไอ เนาะ ตัวนี้ก็เลยจะเรียกว่าเป็นไมโครโฟน Array Intel Smart Sound Technology for Digital Microphone นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเลือก อ่า เราเลือกเป็น noise suppression จริงๆอ่ะเขาบอกให้เอาออกก็ได้เนาะ อ่ะก็ อาจจะบีบเสียงเราเกินไปอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้เวลาเราพูดเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมี gain อยู่ เนี่ย gain มันขึ้นละนะครับ อ่ะทีนี้เรามาเลือกของส่วนของ audio setting ได้เพิ่มเติมนะฮะอันนี้ อ่าเรา อ่าเราเลือกตามนี้นะครับ ตอนนั้นแสดงว่าตอนนี้แสดงว่าหูฟังเนี่ยที่เราฟังคนอื่นอ่ะมันจะเป็น headphone แล้วก็คือหูฟัง Apple นะส่วนไมค์เนี่ยมันเป็นไมค์ตัวนี้นะฮะอ่ะเราไม่มีไมค์ตัวอื่นให้เลือกฉะนั้น ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าจะพูดให้ดังพูดให้ดังถึงตรงนี้นะครับ ไม่ต้องพูดให้ดังที่ Small Talk นะฮะเพราะว่าเสียงมันไม่เข้า Small Talk นะครับ ทีนี้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้อ่าหูฟังที่มันมีไมค์ในตัว ก็แนะนำหูฟังที่เป็น ยู เอส บี นะครับ เป็น ยู เอส บี headphone เนี่ยที่เราเห็นเห็นกันที่ครอบหูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัวนี้เป็น ยู เอส บี headphone หรือไม่ก็เป็นหูฟังที่เป็น ยู เอส บี Type C ครับ ตัวนี้ก็เสียบกับข้างๆโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ มันมี Type C สองรูอยู่แล้ว รูหนึ่งก็เสียบชาร์จอีกรูหนึ่งก็เสียบ ตัว หูฟังไมค์เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ เลือก headphone เลือกไมค์ให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือ ที่เราเอามาแนะนำกันครับ